ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วยังจะมีคอนโดโครงการใหม่เปิดตัวอีกอยู่หรือ นี่เป็นคำถามที่แฟนเพจแล้วก็คนรอบๆข้างผมหลายคนถามกันมานะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ตอบกลับไปเหมือนกันทุกคนนะว่าปี
อืม
สองพันยี่สิบสอง นี่แหละเป็นปีที่จะต้องมีคอนโดโครงการใหม่เนี่ยเปิดตัวมากและมากกว่า สอง ปีที่ผ่านมาด้วยซ้ำ
แน่นอนครับ
สองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้กันมาเนี่ยบาง developer ไม่เปิดโครงการเลยนะ บางเจ้าก็เปิดแบบเล็กๆน้อยๆ ซึ่งคอนโดหนึ่งโครงการเนี่ยคุณใช้เวลาในการก่อสร้างเนี่ยอย่างน้อยสัก สอง ปี
อืม
ขึ้นไปอาจจะ สาม ปีด้วยซ้ำถ้า
อืม
สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยขายของกันไปแบบเยอะแล้วเนี่ยนั่นแปลว่าคุณกำลังจะไม่มีของในสต็อกให้ขาย ซึ่งนั่นจะกลายเป็นข้อเสียเปรียบของคุณละ
อืม
ดังนั้นผมถึงบอกว่าปี สองพันยี่สิบสอง จำเป็นจะต้องมีโครงการเปิดใหม่มาขายแน่นอน
อืม
แต่ตอนนี้แม้แต่คุณจะซื้อหมูมาใส่มาม่าเนี่ยคุณยังต้องคิดเยอะเลยนะ ผมยังไม่ได้พูดถึงต้นทุนในการก่อสร้างนะ เหล็กและทองแดงเนี่ยขึ้นมานานแล้วนะ
ปัญหา supply chain
ใช่ นี่คือความท้าทายของ Developer นะครับว่าปีนี้ต้นทุนสูงขึ้น แต่คุณจะต้องขายคอนโดในราคาที่ถูกลง
ย่อมเยาลง
หรือเต็มที่ก็คือห้ามแพงกว่าเดิม มันดูความท้าทายจริงๆนะครับว่า Developer จะทำเช่นไร ซึ่งแน่นอนเวลาเราพูดถึงคอนโดโครงการที่ราคามิตรภาพ ย่อมเยา เข้าถึงได้
เออ
ทำเลและคุณภาพก็ดีด้วย ผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะนึกถึงแบรนด์ศุภาลัยเป็นเจ้าแรกๆ
สุด ๆแล้ว
แน่นอนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ผมจะเปิดปีด้วยโครงการใหม่ของเจ้าป้าของเรา ศุภาลัยลอฟต์รัชดาวงศ์สว่าง ศุภาลัยทำยังไงที่จะมาขายคอนโดทำเลรัชดาในราคาล้านกว่าบาทได้
อืม
ในปีที่ต้นทุนเพิ่มขึ้นสูงขนาดนี้
ท้าทายมาก
ครับไปดูกันเลยครับ
อืม
เมื่อเช้าคุณมาไงเนี่ย
บ้านผมเนี่ยมันใกล้รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินใช่ไหม พอดูจากใน map แล้ว เอ้ย โครงการมันใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วง วงสว่าง
อืมอืม
น่าจะนั่งรถโดยรถไฟฟ้ามาได้ มันแค่สักครึ่งชั่วโมงเอง ซึ่งตอนแรกผมกะไว้สักชั่วโมงหนึ่ง ก็เลยกลายเป็นว่าจากเดิมทีที่ผมนัดคุณไว้เนี่ย ผมก็เลยมีเวลาเหลือมากเลย ลองดูจากใน Google Maps แล้วเนี่ย จากโครงการก็แค่สัก หนึ่ง กิโลเอง อ่ะ ลองเดินดูเลยดีกว่า มันใช้เวลาแค่ประมาณ สิบห้า นาทีเองนะ ในบริเวณรอบๆสถานีเนี่ย มีพวกร้านค้าต่างๆที่ดู
โหเต็มไปหมด
ดูดีๆ ดูเก๋ๆ แบบน่ากินทั้งนั้นเลย
ใช่มีเซเว่นเซเว่นตั้งหลายสาขา
ใช่ๆ ปั๊มน้ำมันด้วย
อ่า ตัวโครงการเขาจะมี shuttle bus รับส่งกับที่สถานีรถไฟฟ้าอ่ายิ่งสะดวก
อืม ก็ยิ่งสะดวกเนาะเออ แต่จริงๆมันก็ถือว่าเป็น option หนึ่งว่าสมมติเผื่อบางทีคุณแบบรีบๆ ไม่อยากจะรอ ก็เดินเองได้นะ
อ่า อ่ะก็เดินชิวๆมา
หรืออยากหรืออยากจะออกเดินกำลังกาย ผมว่ามันระยะ สิบห้า นาทีมันเป็นเดินได้สบาย
ใช่ใช่ใช่พอคุณมาแล้วคุณเห็นไหมข้างหน้ารถติดมาก
อืม ผมยังคิดอยู่เลยว่าคุณต้องมาสายแน่ๆ อืม
ผมมาไม่สายคือแถวเนี้ยถิ่นผมนะครับ
อืม
ผมอยู่แถวเนี้ยแล้วก็มาแถวนี้ประจำเพราะว่าจะต้องมาขึ้นทางด่วนตรงประชานุกูล
อ๋อใกล้ทางด่วนด้วย
ใกล้ใกล้ใกล้รถไม่ติดนะสองสามนาทีคุณขึ้นทางด่วนได้เลย
อ่า ซึ่งซึ่งซึ่งมันติดใช่ไหม
ซึ่งมันติดมันติดเพราะว่าหนึ่งก็คือว่ามันจะเบียดขึ้นสะพานข้ามแยก
อืม
ไปกลับรถใต้สะพานขึ้นทางด่วนอีกที
อืม
กับสองก็คือเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันจะไปโรงพยาบาลเกษมราษฎร์
โอ้ก็ถือว่าใกล้โรงพยาบาลด้วยสิอย่างนี้
โหใกล้เลยก็จริงๆอ่ะเดินไปก็ได้นะ
งั้นเลย
อ่าใช่เดินไปได้มันเป็นทำเลที่การเดินทางค่อนข้างสะดวกสบายคุณจะขึ้นทางด่วนก็ได้
โอ้โห อืม
คุณจะไปใช้รถไฟฟ้าก็ได้
เออพูดถึงรถไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปอีกสักสองสามสถานีก็ไปถึงบางซื่อแล้วนะสายกลางบางซื่อ
ใช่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 
เออขึ้นเหนือล่องใต้อีกหน่อยก็สบายู
ถ กแต่ไม่ใช่แค่การเดินทางนะคือคุณออกไปแล้วคุณกลับรถใต้สะพานเนี่ยย้อนกลับไปแยกวงสว่างเนี่ยก็มีบิ๊กซีวงสว่างที่คุณเคยทักผมว่าเป็นวงสว่างทาวน์เซ็นเตอร์
อืม อืม ทาวน์เซ็นเตอร์ใช่ไหม เออ
มีร้านอาหารยอดฮิตอะไรเงี้ยนะ
อืมเขาเพิ่งปรับปรุงโฉมใหม่ข้างบนรู้สึกว่าร้านอาหารเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ใช่ใช่เมื่อ ใช่ที่นี่ธนาคารเยอะเรียกว่าพื้นที่ชีวิตตรงนี้มันค่อนข้างครบซึ่งไอ้ศุภาลัยลอฟต์รัชดาวงสว่างเนี่ยก็คืออยู่ระหว่างแยกประชานุกูลกับแยกวงสว่างตรงนี้แหละแถวนี้เป็นที่อยู่อาศัยที่ค่อนข้างน่าอยู่พอสมควรนะครับ
อืมเข้าใจ
ชื่อก็บอกศุภาลัยลอฟต์รัชดาวงสว่าง
อืม
นะครับแบรนด์ลอฟเนี่ยเป็นแบรนด์บนของศุภาลัยเป็นตัวแรกของศุภาลัยเลยนะที่ยกส่วนกลางเนี่ยไปไว้บน rooftop ทั้งหมด
ใช่เหรอ
คุณสงสัยเหมือนผมเลย
เออมันปกติมันก็มีส่วนกลางอยู่ข้างบนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออ อ่า
อืม
ผมใช้คำว่าทั้งหมดไง
อ๋อหมายถึงทั้งหมดเลย
ใช่คืออย่างนี้ที่เนี่ยแบ่งเป็นสามตึก
อ๋อ อืมอืม อืม
A B C ส่วนกลางอ่ะอยู่บนยอดของ A B และ C แล้วมีสะพานเชื่อม
อย่างนี้เราก็ไม่ต้องจำแล้วสิว่าส่วนกลางไหนอยู่ชั้นไหนถูกไหม
ถูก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 แต่ละตึกเขาก็จะมีธีมของเขานะอย่างตึก
ไม่ลำบาก
A เนี่ยจะอยู่ลึกสุดธีมเขาจะเป็นแบบ Family
อืมมี playground แน่นอน
อ่า มี playground ใช่มีสระว่ายน้ำ
อืม อืม
มีสระว่ายน้ำเด็กอะไรแบบนี้ตึก
<laughs> เหมาะกับผมเลยนะ
เหมาะคุณแม่ส่วนตึกกลางตึก B เนี่ยเขาเน้นสาย healthy
โยคะฟิตเนสใช่ไหม
ใช่ครบประมาณนี้มีแอโรบิกอะไรอย่างเงี้ยมี
มีอีกไหม อ๋อด้วยใช่ไหม
jogging track แต่ jogging track เนี่ยคือยาวเลยนะ A B C วิ่งยาวได้เลยแล้วก็โซนตึกหน้าสุดคือตึก
อ๋อ
C เน้นคนรุ่นใหม่
ก็ต้องมี co-working space
ถูกต้องคุณไม่ต้องไปกังวลว่าจะได้ใช้แค่ตึกของตัวเองเพราะว่ามันเชื่อมกันทั้งหมดคุณใช้ได้ทุกอย่างแหละเพียงแต่เขาแบ่งโซนให้มันชัดเจน
อืม เท่อยู่เท่อยู่
อ่าประมาณนั้นแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือผมเห็น perspective ครั้งแรกแล้วก็โพสต์ลงเพจด้วยก็คือมันดูสวย modern อะ
นี่ใช่ของป้าเหรอ
พูดอย่างนี้เดี๋ยวคุณเตมาเอ็ดเอาเนี่ยคุณไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับผมเนี่ย <laughs> คืออย่างนี้มันเป็นคำชมกับคุณออมว่าเฮ้ยมันดูสวยจริงๆมันดูสวยขึ้นมันดู modern ขึ้นมันดูแบบว้าวอ่ะอ่านะ
เอามาดู modern ขึ้นจริงๆอืม
คอนเซ็ปต์เขาก็เป็น cloud อยู่บนก้อนเมฆขาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับและแน่นอนที่เนี่ยชื่อว่าศุภาลัยลอฟต์คำว่า
อืม
loft เนี่ยก็ต้องมีห้อง loft ด้วยห้อง loft ที่เนี่ยผมขอ ตั้งชื่อว่าเป็น Real Loft
เรียวจริง
Real จริงๆ เพราะว่าเป็นการขออนุญาตแบบ สอง ชั้น
ๆพูดง่ายๆว่าถูกต้องตามกฎทุกอย่างทุกประการ
ทุกอย่างทุกประการเลยไม่ต้องอยู่ๆไปไม่ต้องมากังวลย้อนหลังว่าจะมีอะไรผิดหรือเปล่า
อืม
นี่คือถูกต้องจริงๆ แต่ Supalai เขาบอกว่าห้อง loft เนี่ยไม่ต้องโปรโมทหรอกขายแป๊บเดียวก็หมด
ผมก็เชื่อ
แป๊บเดียวจริงๆยี่สิบสี่ยูนิต
มีอยู่เท่าไหร่นะยี่สิบสี่ยูนิตเองแป๊บเดียวอะผมว่าวันแรกก็หมดแล้วถ้าเขาเปิดจองทั้งหมดเนี่ย
แป๊บเดียวหมดจริงๆ ใช่ครับ ห้องตัวอย่างที่ sales gallery เลย ณ ตอนนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบห้อง
อืม
สามสิบห้า ตารางเมตร เป็นแบบ one bedroom นะครับเขาก็จะทำแบบห้องที่มีเยอะที่สุดมาให้เราดู
ก็ใหญ่อยู่
แต่ห้องที่เยอะที่สุดเนี่ยจริงๆ
อืม
มันคือห้องที่น่าใช้และน่าอยู่ที่สุดจุดขายคือด้านหลังเลย
อืม
เหมือนเป็นห้อง work from home ได้
อื
อ่าเหมาะกับยุคนี้
มก็เหมาะกับคนยุคนี้นะ
แล้วคุณสังเกตนะ ห้องนี้มันเป็นสัดส่วนหมดเลย ครัวปิด ห้องนั่งเล่น ห้อง work from home แล้วก็ห้องนอน
ทุกอย่างมันเป็นสัดส่วน
เป็นสัดส่วนหมดเลยเขาขายแบบ
อืม
fully fitted นะ มีครัว
อืม
มีสุขภัณฑ์ มีแอร์ มี wallpaper แล้วก็มี digital door lock ให้คุณด้วย
ที่จริงเป็นส่วนหนึ่งของ Supalai เลยนะที่มี wallpaper ทุกห้อง
อ่าใช่ใช่ใช่แต่ที่ผมแอบชอบมากเลยก็คือตัวของชุดสุขภัณฑ์ rain shower สีดำของ Hafele
อืมเฮ้ยชอบเหมือนกันเมื่อกี้เดินไปยังไปถ่ายรูปมาเรียบร้อยแล้วเลยคือตัวเครื่องทำน้ำอุ่นมันก็เข้ากันดีมากเลยอะรูปทรงมันดูแปลกๆเลย
อ่า เออใช่เครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะ ครบเข้าชุดเลย ถ้าคนที่บอกว่า เอ้ย ก็อยากจะได้ห้องแบบ plain plain หน่อย
อ๋อมีอีกห้องหนึ่งให้ดู
มีอีกห้องหนึ่งใช่ เข้าไปแล้วก็จะเป็นห้องนั่งเล่นกว้างๆหน่อยนะครับ
อืม
จะไปเพิ่มเอาส่วนของ walk-in closet ตรงห้องนอนแทน
อ่าสมัยนิยมเนาะ
อ่า ใช่ แต่ว่าก็เป็นครัวปิดเหมือนกันนะ คือทำเป็นสัดส่วน
อืม
เป็น สอง แบบที่มีขายเยอะที่สุด แล้วก็ผมว่าเป็นห้องที่มีความน่าใช้มากที่สุดเหมือนกัน
อืมอืมอืม
นะครับ มีการันตีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าร้านค้าที่ให้เช่าเนี่ยเซเว่นมาจองแล้วสามยูนิต
คือนี่เขา confirm เรียบร้อยแล้ว
confirm เรียบร้อย
มาชัวร์ไม่มั่วนิ่ม
ไม่มั่วนิ่มแน่นอน
<laughs> เอ๊ะแล้วโครงการนี้ทำไมเขาไม่ขายแบบ fully furnished อะ
จริงๆจะเอาเฟอร์นิเจอร์ก็ได้นะ เพียงแต่ว่ามีมีเพียงแต่ว่ามันจะมีส่วนลดน้อยกว่า
อ๋อมีให้ด้วย อืม เขาก็ยังมีส่วนลดนะ
ใช่ คือถ้าคุณเอาเฟอร์นิเจอร์อ่ะเขาจะลด เก้าหมื่น อ่าโดยส่วนใหญ่นะ
อ๋อ
ถ้าห้องใหญ่ก็ลดมากกว่านั้นนิดหน่อยแต่ถ้าคุณไม่เอาเฟอร์นิเจอร์เลย
อ่าอ่าอ่า อืม
ก็จะได้ลดแสนแปด
ก็ง่ายๆก็คือค่าเฟอร์นิเจอร์ก็สักประมาณเก้าหมื่นเนาะ
ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
ก็ไม่แพงนะ
ไม่แพงเลยคือไม่แพงเลย
เออ
ไม่แพงเลยแหละไอ้แบบนี้มันมีของตกตรงตกแต่งก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่เอาเป็นว่าพร้อมอยู่โต๊ะตู้เตียงโซฟาอะไรเงี้ย
ได้แบบนี้เลยไหม อืม อ่า เข้าใจเข้าใจ
ถ้าคุณมีพื้นที่ชีวิตอยู่แถวๆนี้อย่างที่ผมพูดมา ในปี สองพันยี่สิบสอง ทำเลแบบนี้ราคาแบบนี้เริ่มต้น หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน
อืมหายากมาก
หายากครับผมว่ามันมันถูกเลยแหละ
อืม
คุณสามารถมาดู sales gallery ที่โครงการได้เลย เขาพร้อมเปิดให้ดูอย่างนี้แหละทุกวัน เพียงแต่ว่ายังไม่ให้จองนะ จองเนี่ยก็จะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มกราเป็นเสาร์อาทิตย์
เมื่อกี้ไม่ใช่ว่าคุณแอบจองแล้วเหรอ
พยายามขอนี่ไม่ให้จองนะ
โอ้โห
ราคาเริ่มต้น ห้าหมื่นสองพัน บาทต่อตารางเมตร
โอ้โหถูกมาก
ถูกแม่ราคาเฉลี่ยของทั้งโครงการเนี่ย หกหมื่นห้าพันบาทต่อตารางเมตร
คือคือเอางี้ผมแทรกนิดนึงนะผมรู้สึกว่าห้าหมื่นเนี่ยจริงๆต้องแบบอยู่แบบใกล้ชานเมืองไกลๆอ่ะ
ใช่ หรือไม่ก็คือย้อนอดีตไปหลายปี
อืม
ย้ำสุดท้ายครับ ใครสนใจก็ไปลงทะเบียนก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้นะครับของศุภาลัยมาจอง
อืม
Presale ได้วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มกราคม
โอ้ยก็อีกไม่กี่วันแล้วสิ
ไม่กี่วันแล้วครับ
โอ้โหต้องรีบแล้วนะ
เนาะ นี่ก็คือทั้งหมดของศุภาลัยลอฟต์รัชดาวงศ์สว่างครับ